แพ้เพื่อชนะ คำว่าแพ้ คำว่าชนะ มักจะมาคู่กันเสมอ นักแข่งขันทั้งหลาย ต่างตั้งหน้าตั้งตา หมายมั่นเอาชัยชนะอย่างเดียว โดยปิดประตูแพ้ไว้ แม้กระนั้นก็เถอะ หลายทีม หลายนักแข่ง ก็ยังต้องแพ้จนได้ คนผู้แพ้ถึงกับฆ่าตัวตาย บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนถึงขั้นพลิกชีวิต ยอมประชดชีวิตด้วยการทำไม่ดีไป ทำลายตัวเอง ทำร้ายสังคม คนที่บอกว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนั้น ยิ่งน่ากลัว เพราะหากวันใดที่เขาแพ้ขึ้นมา เขาจะเจ็บปวดทรมานที่สุด ฉะนั้นต้องฝึกเรียนรู้คำว่าแพ้ และแพ้เป็น แพ้ทุกครั้ง คือเป็นบทเรียนที่ดีที่สุด หาต้นเหตุ เพราะอะไรจึงแพ้ อย่าซ้ำเติม อย่าซ้ำเติมตัวเองและพวกพ้อง เก่งขนาดนี้อาจยังไม่พอ ฝึกฝนเรียนรู้ให้มากยิ่งยิ่งขึ้น นักแข่งที่ดีต้องพร้อมทั้งสองสภาพ ก็คือ แพ้ก็ได้ ชนะก็ได้ ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ต้องทำสุดความสามารถ แพ้ยอมรับความเป็นจริง ชนะก็ไม่ลำพองหยิ่งทรนง และที่สุดต้องเข้าใจให้ได้กับสำนวนของผู้รู้ที่ว่า ชนะใดๆก็มิสู้ชนะตนเอง ชนะใดๆก็มิสู้ชนะใจตนเอง